ตอนนี้เหมือนกระดาษชนวนนะครับ ดูดวง
กรรมการครับคิ้วรอแพ้ครับ
นี่ทำอะไรครับ
คิ้วเขียนสนามฟุตบอลครับ
เตะบอลครับเตะบอล
อยากบอกแล้วอย่าคิดมุก
ทำไมต้องเอาออก
อันเนี้ย
แล้วทำไมมึงไม่ใช้มือแกล้งแบบว่ามันไม่จริงอะอะไรอย่างเงี้ย
เราเล่น
เล่นสองครั้งนะในบริษัทหากันเล่นนะ ดูกันอยู่นะ
ส
ทุกคนนะครับ
วัสดีครับนี่คือรายการโอนาบ้าพลัง หลายคนถามว่านะครับผมทำไมต้องบ้าพลังด้วย จริงๆแล้วมันเป็นชื่อรายการแหละแต่คอนเซ็ปต์ในรายการมันคือการแข่งขันกันครับใช้พลังสมองใช้พลังหัวแล้วก็พลังกายด้วยแต่ละเกมก็จะเปลี่ยนกันไปตามฤดูกาลนะครับผมฤดูกาลนี้ฝนตกก็เป็นฤดูกาลอยู่ในนี้แหละอยู่ในถ่ายในออฟฟิศนะครับผมเดี๋ยวฤดูกาลร้อนออก
ดูเลยเหรอ
ใช่ครับผมพูดไม่ชัดท่านพี่หรอกครับพี่ นะครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันประชดประชันแล้วเหรอวะ
ก็เรียนแบบไอ้บิ๊กไง
อ๋อ
อะไรบิ๊ก
ใช่ใช่
เราประชดประชันกันเราเป็นมุกเป็นอะไรอย่างนี้นะไอ้นี่อะไรเนี่ย มันเป็นเฮ้ย จะไปหา พลังเยอะเลย พ่อไง เป็นคิวเขียนมันเลอะมันเป็นมะเร็งนะเว้ย
แต่มะเร็งยังไม่ยิงไง
โอ้คิดถึงเลยอ่ะ
ไม่หลังเปิดพอเลย
โอ้โห
ตับเขาจะแตก
เจ็บเจ็บเจ็บม้ามเจ็บตับ
พี่จะตักให้ได้พี่จะตักให้ได้
โอ้ยไม่ได้ขับตับแตก ว่าพลังเรื่องสมองนะครับเกี่ยวกับตัวเลขคณิตศาสตร์ เกมนี้บอกเลยว่าไม่ใช่การคิดเร็วปกติธรรมดานะครับผมเราจะมีโจทย์ให้ตัวเลขจะมีประมาณ
มีโจทย์ต้องมีคู่กรณี
ไอ้ที่กูรอให้พูดกันให้เสร็จ
มีโจทย์ต้องมีคู่กรณีนะ
เอาเวลาพูดในปัดรังแคตัวเองก็เลย
ไม่เหรอ กูนึกว่าลายเสื้อใหม่
มันอย่างนี้มันแตก
ใช่ไหมข้างบนใช่ไหมล่ะ
เสื้อ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมลายเสื้อมันไม่ออกได้
อ๋อแล้วแค่เขา
โอเคครับ
โอเคเยี่ยมไปเยี่ยมไปโอเคครับผม วันนี้เป็นโจทย์ที่ไม่ใช่การบวกลบเลขธรรมดานะครับผมเราจะมีโจทย์มาให้และพร้อมคำตอบด้วยเลยสิ่งที่พวกคุณทำก็คือใส่สัญลักษณ์
ก็คือมีคำตอบมาให้เราก็หาว่าวิธีการที่เกิดคำตอบเนี่ยคืออะไร
เราใส่บวกกับลบเข้าไป
ถูกต้องครับผมใส่สัญลักษณ์หรือว่าใส่เครื่องหมายเองอะไรบวกอะไรลบอะไรคูณอะไรถึงได้เป็นคำตอบนี้
มีหารด้วยเหรอ
ได้หมดเลยบวกลบคูณหารได้หมดเลยวันนี้บอกคนดูทางบ้านเลยมีความรู้แล้วผมชวนแม่ชวนพ่อมานั่งดูกันกินข้าวด้วยกันมีความรู้พร้อมตอบไปกับเราได้ในเกมใส่เครื่องหมายหาคำตอบ
อยากจะดีหมดยกเว้นท่าแม่งกันนะ
เอายังไงแข่งแบบจับคู่เหรอ
เล่นเป็นคู่ครับคู่หนึ่งคู่สองคู่สามคู่มีทั้งหมด3โจทย์ใครตอบผิดมีการลงโทษด้วย ไม่บอกว่าคืออะไรเราคนผิดก่อนคู่แรก
โอเคครับ
นี่ทีมเลยทีมเลย
ได้
เอาเลยเอาเลยจะมา
จะไป
ทำไมนี่เขาเก่งนะ
ไม่ได้แข่งเป็นทีมเหรอ
แข่งเป็นทีมไงมึงทีมสามคนนี่ไง
กูว่ารีบคุยเถอะไม่กูเต็มตัวแน่
อ่ะจับทีมใหม่ คู่แรกนะครับผมคือสบอนและดิวนะครับ
ครับ
จะมีโจทย์อยู่หลังบ้านนี้ผมเปิดเมื่อไหร่คิดทันทีแต่หันหน้าพี่ก่อนเดี๋ยวรอให้เขาติดก่อน
ครับ ครับกูว่าเกมนี้กูไม่รอดหรอกกูลองคำนวณในหัวกูดูแล้วกูรอดยากมากเกมนี้
ถ่อมตัวครับนี่คือคนถ่อมตัวคนที่ดีสังคม
กูไม่เก่งเลยกูกากมาก
เก่งแต่ทอมไงเก่งแต่ทอม
อันนี้ถูกต้องครับพูดความจริงออกมาจากใจ
ไม่ทำตัวเหรอ
ปิดหัวอยู่
พอพูดอย่างนี้บอกกูพูดถูก
มันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมโจทย์อยู่ข้างบนคำตอบอยู่ข้างล่างเอานะพร้อมนะครับใครรู้ก่อนกดนี้ก่อนนะ
ได้แล้ว
ครับ
แต่รู้ก่อนแล้วก็ตอบผิดก็โดนเหมือนกันนะ 1 2 3
มึงไม่ดึงลงอ่ะ ไอ้เหี้ย
พร้อมนะครับ
ครับ
หนึ่งพร้อมแล้ว1 2 3เชิญฮะเชิญฮะความคิดดีกันไหมครับพวกคุณจะมีไหมในนี้มีอะไรอยู่ข้างในไหม ฮะ
เหี้ยมันยากมันยากมันยาก
ยาก
ยากยากยากจริง
ตอนนี้สปอนกำลังคำนวณนะครับผมแต่ดิวกำลังสีนวลนะครับ เราจะไม่ทำ
เชี่ยสีนวลวะคืออะไรวะ
ดิวโจทย์มันคือ 8 9 3 2ไม่ใช่89กับ32โอ้ยดิวไอ้ควายเอ้ย
ไม่มีกล้องนะฮะ 9 3 2ตัวเลขเดียวไอ้ควาย
ก็ดูมันแปะดิหน้าแบบว่านะ
อะไร
โอ้ยเขาหายจอ200ได้สมองดิวหายให้เขาหายในแท็กซี่ ได้แล้วเห็นไหม
ได้แล้ว ได้แล้ว
อูดได้แล้วนะครับนี่คือพลังกัญชานี่คือพลังกัญชา
ได้แล้ว
ไปช่วยปรับเราจะให้ดูเลยครับผมคุณสบอนนะฮะตอนนี้เหมือนกระดาษชนวนนะครับดูดวงเขียนไปเรื่อย
ใช่
ดูดวงดูดวง
นะครับ
กรรมการครับคิ้วรอแพ้ครับ
ไม่ทำอะไรครับ
คิ้วเขียนสนามฟุตบอลครับ
เตะบอลครับเตะบอลครับ
เนี่ยกูบอกแล้วอย่าคิดมุกกูบอกแล้วให้คิดเกมนี่คิดแต่มุกนี่เดี๋ยวจะขอเพิ่มบริการนึงนะครับผมเดี๋ยวระหว่างเปิดแผ่นป้ายไว้เนี่ยจะให้เวลา1 นาที1 นาทีให้คิดสดก่อนหลังจาก1 นาทีไปใช้เครื่องคิดเลขได้นะครับผม3 2 1เครื่องคิดเลขได้ครับผม
ไหนครับ
เฮ้ยไอ้น้ำกูวางในน้ำ
อุ้ยอุ้ย
นี่ไงสบอนดิวได้แล้วสบอน
ไอ้มอนเอาไปไหนวะ
เฮ้ย
อ้าวพอครับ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  อย่างไรครับผมโจทย์นี้คุณสบอน
เอา9มาคูณกับ3ครับ
เอา9นะครับผมมาคูณกับ3นะครับ
ใช่ครับแล้วก็มาบวก8ครับ
เอามาบวกกับ8นะครับผม
แล้วก็ลบ2ครับ
แล้วก็ลบ2นะครับ
ใช่ครับ
9คูณ3ได้เท่าไหร่ครับ
27ครับ
27บวก8
เท่ากับ35ครับ
35ลบ 2 โอเค
เหลือ33 ครับ
ผมขออนุญาตผมมีวิธีผมคนละวิธีกับคุณนุชด้วย
อุ้ยเอาอธิบายเลยครับ
9คูณ8หาร2ลบ3เท่ากับ33
นี่ใครได้คะแนนดีครับเนี่ย โอเคสปอนได้คะแนน โอเคออกเป็นไอ้หนึ่งคู่ละ2เกมนะครับผมคู่นี้ครั้งนี้สปอนชนะเดี๋ยวโดนลงโทษ
เลือกบทลงโทษให้ตัวเอง
10ครับ
ว้าว
10คือโดยการให้สปอนมาพูดใกล้ๆ1ถึง10 1 1
โอ้ยเถื่อนอ่ะไม่อยาก
ช่องเราจะติดเหลืองหรือเปล่า
มานี่
ไม่ติดเหลืองติดจมูกยังติดเหลืองแน่นอน
อย่า
ต้องถ้าการหายใจโดนไหมครับเนี่ย
กันได้แต่ก็คุณก็สามารถบังคับตัวเองได้ว่า
อ๋อ
ถ้าเกิดเขาไม่ไหวเขาก็พูดสู้เขาเองนะครับ
โอเค
มันกันได้ไม่นานหรอก
ยาวหน้านี้
อย่าเอาด้านนี้สิ
โคตรอุ่นอ่ะ
เฮ้ย อย่าขัดขืนดิวะ
โอ้
นี่ขนาดสี่แล้วเนี่ย
เฮ้ยไอ้นิ้วหันหน้าหนีอ่ะ
ไอ้ดิว
มันต้องหันหน้าเข้าดิ
เหี้ยคนเรา
ไอ้นี่ไปเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่
เจ็ดอยู่เจ็ดอยู่เจ็ดกับแปดเมื่อไหร่
จะไปเมื่อไหร่
เจ็ด
ตาเหลือกแล้ว ตาเหลือกแล้ว
เอาละ
ไอ้ดิวเวอร์เกิน ไอ้ตะวันเสียด้วยทำอย่างเงี้ยตะวันเสีย
เสียด้วยว่าทำไมได้ไงวะ
เวอร์เกินปากคนนั้นไม่ใช่ขี้ มาโอเคไปดูเกมที่สอง อย่าลืมนะครับผม1 นาทีผ่านไปได้ยินเสียงทีมงานเมื่อไหร่เอาสัมภาษณ์ดูได้
ครับ
ครับพร้อมแล้วนะครับ1 2 3
โอ้โห5 ตัว
นะครับ
แต่ง่ายว่ะง่ายว่ะง่ายว่ะ
โจทย์ก็คือ4 4 2 2 2นะครับผม ว้าย
สวยง่ายง่าย
เอาทุกอย่างบวกกัน
ลองดิครับลองดิครับทำให้เห็นดิครับ
ได้
4 4เป็น8 8เป็น10เป็น14เป็น14
เฮ้ยนี่ก็แพ้เลยเนี่ย
ไม่ก็ตอบแล้วก็ผิดแล้ว
อ้าวแล้วกูว่าจบเลยเหรอ
ใช่ก็รีบเองอ่ะแบบว่าไม่คำนวณให้ดี
ไม่คำนึงให้ดีอ่ะถ้าอย่างนั้นไอ้ดิวแพ้ไปแล้วแต่เรามาเปิดโอกาสให้กับสปอนก่อนว่ามัน
เอาถ้าพี่ตะบอลตอบผิดก็ต้องแบบ
มันไม่มีเวลาจำกัดแล้ว
ใช่ทีเนี้ย
แต่แค่อยากรู้ว่ามันคำตอบที่ถูกต้อง
ดิวผิดแล้ว
ได้
อ่ะทุกคนช่วยกัน
ได้ครับ
อ่ะป้องว่าไงบ้าง
4 บวก 4เป็น8ครับ8คูณ2 16ครับ6ลบ2ลบ2ครับ
ได้12
นี่ครับผมคนฉลาดตั้งใจและใจเย็นนะครับผม
อยากจะชนะเกินไป
แก้แค้นนะครับผมอ่ะแสดงว่าดิวแพ้นะครับผมทำโทษอีกแล้ว
โอ้แค่ห้าก็หนาวใจแล้ว
มันคุณมันนึกได้นะสมมติหนึ่งแล้วอะไรต่อนะ
มีชี้วงให้กันรอบ
คุณพูดอย่างนี้ ไม่งั้นผมก็ทำตั้งนานแล้ว
ไม่ได้เลย
โอ้ง่ายเลย โอ้โห ว่า
ต่อไปจะเป็นเลข
ตอนเขาโง่เขานึกเลขไม่ได้
ต่อไปจะเป็นเลข 2 บอกมาว่า ต่อไปจะเป็นเลข
เฮ้ย
ไม่หยุดพูดเลยไม่หยุดพูดเลยหายใจเลย
มันเทคนิคเขา
ต่อจาก2ตอนนั้นพี่ เคยบอกว่าคุณครู
ไม่ทิ้งก็ไหว
แล้วพูดเก่งแล้วด้วย
สามเลยสามเลย
เลยนะ
มันเป็นสี่เองสุดท้ายแล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ปวดลมอ่ะแล้วก็สี่
They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine, but you just can't get it.
เพื่อนบอกว่า มันต้องเพิ่มเป็น
โอ้ยเถื่อนเกิน
เพื่อนเลย
ตั้งใจนะตั้งใจนะตั้งใจเลย
ตั้งใจจริงเกมนี้เล่นแล้วตั้งใจโอเคคู่แรกผ่านไปไปดูคู่ที่สอง โอเคคู่ที่สองผมเดอะมีนและโอ้ แต่ครั้งนี้มีอุปกรณ์ช่วยแล้วกันเดี๋ยวจะตายเอาบอกอองต้อง
โอ้มีลูกอมให้
no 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 ให้กูนี่ให้กูก่อนให้กู
แล้วมันจะไปสนุกอะไร
กรรมการบอกว่ามีให้อ่ะ
นี่เขาดื้อใช่ไหม
เฮ้ยมันจะไม่สนุกนะเว้ยมันจะไม่ทรมานนะเว้ย
แต่ไปแล้วผมได้
ใช่ปล่อยเขาอมไปนะครับผมเพราะว่าช่องปากนะผมไม่ใช่เรื่องตลกครับผม
กินปากได้เรื่องตลกครับ
แล้ววันเนี้ยไอ้ที่อุดฟันมาเนิ่นนานแล้วเพิ่งหลุดด้วย
โอ้โหทีเนี้ยเหมือนเปิดฝาโลง
เป็นการทรมานทีมนู้นไงพี่มิ้นทำให้ทีมนู้นแบบเสียสติไปเลย
ตอนนี้สภาพ
เหมือนมึงเสียสติตามเมื่อกี้นะอยู่ดีปวกกันหมดแล้วนะ
มาโอเคนะครับผม
พร้อมครับ
พร้อมไหมครับทั้งอู๊ดทั้งคู่อู๊ด
พร้อมครับ
พร้อมแล้วนะครับ3 2 1 1 5 2 3เท่ากับ10
ไอ้อู๊ด
เรียเงียบดี โอเคอู๊ดอธิบายเลยครับ
2 คูณ 3 เท่ากับ 6 6 บวก 5 เท่ากับ 11 11 ลบ 1 เท่ากับ 23
เท่ากับ10ไหมเหรอ
10 10เอาเล่นไงเอาเล่น
เล่น โอ้ชนะ นี่ยังไม่ถึงขั้นให้โอกาสไปนะ
โอ้ยหอมสดชื่นอ่ะ
เชิญครับ
กินข้าวดิ
โอ้ยเก็บควันไว้
มึงมีไปยืมกินมาด้วยเหรอ
การเลยครับ
เลย
ระยะใกล้เท่าไหร่ก็ได้นะครับครับครับ
ฟันเจาะดัง
หอมนะหอมแต่เหี้ย
หอมแต่เจ็บ แตกไปดิ
โอ้ ย โอ้ยชัดเจน สวนเข้าไปเลยอ่ะ
ตีนี่คือต่อให้กั้นอ่ะแตกเข้าไปได้อ่ะ
ตีแม่มึงสิ
ไหวก่อนตอนนี้
เอาออกมาจากท้องเลยอุ้นเอามาจากกระเพาะเลย
เอาไว้ เอาไว้เอาลงออก
เหมือนเลอใส่อ่ะ
แถมเลยด้วย
โอ้ยอูดเลอมึงโคตรเปรี้ยวเลย
โอเคตาแรกผ่านไปไปดูรอบที่สอง รอบที่สองนะครับผมรอบที่สองอูดและเดอะเมนเหมือนเดิมนะครับผมไม่ทำอะไรอ่ะนะ
เอาวางนี้ด้วยตัวนม
หันมาครับพร้อมแล้ว3 2 1 20 21 7เท่ากับ23นะครับ เดี๋ยวมีเริ่มแล้วเดี๋ยวมีเริ่มแล้ว
อ๋อ
หนึ่งทีครับผมโทรศัพท์ขึ้นได้เลยครับ
ที่ได้สูตรของ3
ด้วยครับอูดนะครับมั่นใจอธิบายเลยครับ
21 หาร 7เท่ากับ3 3บวก20
เฮ้ย เออว่ะยอดจริง
โอ้โห
เอาออกไปเดี๋ยวกูไปรับกรรมต่อแล้ว
เป็นแมนครับ
โอ้โหเรามี10
ได้แล้วได้แล้วครับผม
อุ่นไปกินน้ำจะได้เลย
กินน้ำไปกินน้ำ
ไอ้อู๊ดพ่อไอ้อู๊ด
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
อู๊ดคัดหมูกรอบครับตอนนี้
เฮ้ยยอมขนาดนั้นเลยเหรอ
อู๊ดอมน้ำปลาครับ
เดี๋ยวมันก็อ้วกเอง
อู๊ดอมน้ำปลา
ร้อนได้ ได้น้ำพริกปลาร้าเราหมดยังวะ
ถ้ามึงอมน้ำพริกตาสงสารกูเลิกเล่น
โอ้โหอันนั้นลิ้นขาดก่อน
ไม่เอาไม่เอากูกลัวเหมือนกัน
โกรธเลยอะ
มาเก็บนะครับผมเดินครับ
โอ้โหหนึ่งนั่นน่ะ
เอากันอยู่เอาไป อย่าปล่อยให้เขาอย่าปล่อยให้เขาไอ้นี่รีบูท
สองแล้วเล่นอะไร
สอง
จังหวะเหมือนจะ
เฮ้ยหลอกว่ะหลอก
ไปที่เสียนะ โอ้โห
มึงเลิก กูเลิกคน คนเปรี้ยวไอ้
มา
แล้ว
ดันเขาจมูก
กันแล้วกันแล้ว มีการ
ยืนด้วยดิยืน
เดี๋ยวเราไม่ได้
ดิ จับมือบอกไม่จับอ่ะ ที่แปดนะเนี่ยแปดเป็นตดเลย เอาเข้าปากอ่ะ ปากไม่ได้กินพูดเอาเข้าจมูกเข้าจมูกไว้ โอ้โหเสียงแซ่บ
มันออกไปบอกอ่ะ
โอ้โห ไปล้างขี้เลยเหรอ
จริงก็ไปล้างปาก
อ่ะตบมือโอ้ย จบไปสองคู่นี้นะผมไปดูคู่สุดท้าย คู่สุดท้ายป้อมและดีบี ไอ้นี่สมาธิสั้นเหมือนกัน วาดรูปมันอะ
วางแผนที่อยู่นะ
นี่ก็จะ
30แล้ว
เฮ้ยเหมือนอะไร
โอ้โห โอเคสามตาเราโดนใจโอเคสามตาเราโดนใจโอเคสามตาเราโดนใจเล่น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 แป๊ะ
ไอ้นี่รอดตรงหัว ตบเป็นต้มอ่ะ
เล่นเป็นเด็กเลย
ที่หมายอ่ะป้องพร้อมไหมบิ๊กพร้อมไหม
ครับ
1 2 3ขวา
อุ้ย
8 2 6 3เท่ากับ27
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเก่งด้วย
เฮ้ยมาแล้วว่ะ
พี่อธิบายเลยครับ
18คูณ2ครับ
มาเจอเขาสองเท่าไหร่เท่าไหร่
18คูณ2ได้36ครับ
36
ลบ6ลบ6
ลบ6
3เป็น30
แล้วก็ลบอีก3
เป็น27
โอ้โห
ยัง18คูณ2อยู่เลย
ป้องโดนทำโทษ
แต่งานกะเพราเหมือนกูด้วยตอนเช้า ได้สองได้สอง
2 5มายืนนี่
1 1
ไอ้ที่พายกำลังมาแล้ว
เฮ้ยไม่อารมณ์ออกเลยเว้ยเออ
มันจะ
ใครบอกเราไม่ออกเมื่อกี้มันจมูกก็เลยปิวเลย
ขันออกมาขันออกมาไม่ต้องอาย
ทำไมมันกลิ่นมันซ่าๆวะ
สีเอื่อย
โอ้โหโอเคนะโอเค เอาโอเครอบสุดท้ายไปดูกันโอเคผมคู่สุดท้ายรอบสุดท้ายด้วยใครเร็วใครได้1 นาทีผ่านไปใช้โทรศัพท์ได้นะครับพร้อมไหมครับบิ๊ก
ครับ
พร้อมครับป้อม
ครับ
เร็ว
เอ้า
1 2 3
โอ้โห คำตอบคืออะไรเนี่ย
ไอ้ที่ทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
มาออกมาออก
เอาอันที่พี่จริงออก
ไอ้ที่ผ่านได้ที่พ่อมึงขี้นะ โอเคนี่คือของจริง18 6 4 1เท่ากับ9
เฮ้ย6บวก4เป็น10ครับ10ลบ18เหลือ8 8บวก1ได้9
โอ้ย
เร็วจัด
เก่งสัสอ่ะทำได้ไงอ่ะอันนี้มีอะไร เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเป็นอะไรกับพวกมึงอ่ะ นักเรียนใหม่อ่ะ
ตบปีตบปี
เจ็บตัวด้วยไม่หาด้วย
เอาโอเคปกป้องชนะ เท่ากับว่าตีไข่แตกให้กับทีมนี้เลยบิ๊กโดนลงโทษโอ้โหเรื่องโดนของเน่าอ่ะ
เดียว แต่ไอ้ป้องมันพูดเก่งนี่
เออป้องพูดเก่ง
อ่ะแล้วมาบทเยอะ
คุยกับเพื่อนนะคุยกับเพื่อนเลย
แล้วตอน
ผมมีแล้ว
โอ้โหหนึ่งหนึ่งและสอง
ต่อเนื่อง
แต่ว่าการนับเลขมันต้องเรียงไปจนถึง3
มีการหายใจเก่ง
แล้วมันก็ต้องมี4
แล้วเหลือ
ก่อนถึงคนสุดท้าย อยากจะบอกอีกทีว่า กว่าเราจะมาถึงเลขนี้เราผ่านเลขอะไรมาบ้าง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
ซึ่งมีเลขหนึ่ง และสี่
ห้าเลย
เอา
จ้ากว่าที่ตาบอดได้ อ้าวโอเคผมทั้งหมดจบไปแล้วผมถือว่าคะแนนรวมกันทีมตอนนี้ชนะ5 แต้มต่อ1แต้ม
เป็นหลักมาก
น้อยเลย
อาจจะคิดได้แต่ว่ามันไม่ทัน
ทางบ้านคิดทันกันไหมนะครับผมคิดเร็วกว่าเราไหมนะครับผมถ้าเกิดเร็วยกมือขึ้น ไม่มียกเลย
ไม่มี
ไปไปรับยากัน
ไปไหน ประมาณนี้กันนะจริงๆแล้วรายการเรามีเยอะมากหลากหลายมากแต่เราเอาไปทำเป็นรายการใหญ่นะทำเป็น EP ไปถ้าเกิดไหนผลตอบรับดีเราค่อยมา V2 V3 กันไปนะครับผมเพราะว่าเรามีครีเอทีฟอยู่แล้วนะฮะ
เล่นแมงสัก100 EP
ค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยของมันเยอะอีก10 ปีเจอพวกกูอยู่ข้างนี้ ไอ้เรื่องนี้กันอยู่
เฮ้ย10 ปีพวกเราจะหน้าตายยังไงวะ
ไม่รู้อายุน่าจะต้องตีมากแน่เลย
แล้วต้องตีอยู่แล้ว
หน้าตาแบบรูทีนอะไรอย่างงี้
อะไร
ไม่รู้แก้ไปเรื่อย
แต่เมื่อกี้อัมเล่นหน้าตามันโอเคดีทุกอย่างดี
แต่เนี่ยสมองไม่ดี
ทำไมกูทำไม
จะบอกว่าไอเนี่ยสมองไม่ดีสติไม่ดีแต่คุณกินปากก็ไม่ดี
ไอ้วุ้นเหมือนลูกกระจอกสปอร์ต สปอร์ตลูกก็ลูกเต่า
เอาเบาเอาเบาตบ เปิดแอร์ทางให้
เอาเบาจะตบแรงจังวะ
ถ้ามึงทำแรงหรือตบเบา
ไอ้รังแค ขี้ตา
จัดการไม่ได้ดิ พี่ส่งร้องมา
กูโดนข้อนิ้วด้วย
เดี๋ยวทุกคนจะหาว่าแกล้งดิวอีกนะดิวชอบนะ
ชอบ
บอกว่ากูพูดตอนแกล้งกูแกล้งกู
อยู่บ้านเอาหัวโขกมาหลังเลย ไปฟิตเนสไปเล่นอ่ะให้เมียยกดัมเบลทุ่มใส่หัว ไอ้ดิวทับมาเลยไปลูกนึง
ไม่ กูมีคนเดียวแหละไม่ใช่ ให้พี่สุดพอแล้วอ่ะโอเคแล้วผมคลิปนี้ถ้าเกิดชอบกันไลค์ subscribe และแชร์โอน่าด้วยรายการของผมเสื้อสวยที่หน้าช็อปนะครับ TikTok Copy ไปดูกันได้
โอฮาน่าก๊อปปี้โอฮาน่าก๊อปปี้
โอฮาน่าก๊อปปี้ไปดูกันได้นะครับผมวันนี้สนุกสนานมากนะครับผมได้ความรู้ไปด้วยนะฮะสำหรับวันนี้โอฮาน่าขอลาไปก่อนสวัสดีสวัสดีครับ
OHANA.